AI วิเคราะห์ข้อมูลฟุตบอลเมื่ออาร์เซน่อลและลิเวอร์พูลมาเจอกันในสนามมักจะเกิดเป็นเกมที่ตื่นเต้นเร้าใจในทุกๆวินาทีเพราะสองทีมนี้เต็มไปด้วยวอยพลังที่ร้อนแรงและแผนการเล่นที่เปี่ยมด้วยประสิทธิภาพทั้งคู่ต่างเป็นยักษ์ใหญ่ที่มีแฟนบอลลุ้นเชียร์ทั่วโลกและการเจอกันในครั้งนี้ยิ่งทำให้ศึกพรีเมียร์ลีกครั้งนี้ทวีความมันมากขึ้นไปอีกด้วยสถานการณ์ในลีกปัจจุบันทั้งสองทีมกำลังอยู่ในตำแหน่งที่ต้องต่อสู้เพื่อแย่งชิงจุดสูงสุดซึ่งทำให้ทั้งผู้จัดการทีมและผู้เล่นต้องใส่เต็มศักยภาพเพื่อให้สามารถคว้าชัยชนะในเกมนี้ ได้ สภาพทีมและฟอร์มการเล่นของทั้งคู่ อาร์เซน่อลภายใต้การคุมทีมของมิเกลอาร์เตต้านั้นได้พัฒนาทีมอย่างโดดเด่น ในฤดูกาลนี้ไม่เพียงแต่เพิ่มความแข็งแกร่งในแนวรับแต่ยังได้สร้างสมดุลในเกมรุกให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นด้วยการยืนตำแหน่งที่แน่นหนาในแดนหลังและการสวนกลับที่รุนแรงทีมสามารถรักษาความสม่ำเสมอในการเก็บแต้มได้ดีโดยเฉพาะเกมในบ้านที่พวกเขาสามารถเอาชนะได้หลายนัดด้วยการเล่นที่มั่นคง การบุกของอาร์เซน่อลอาจไม่หวือหวาเท่าลิเวอร์พูล แต่พวกเขาเน้นการครองบอลเพื่อควบคุมจังหวะและใช้ความอดทนในการหาช่องทำประตูซึ่งแสดงให้เห็นถึงการเล่นที่มีระบบ และการวางแผนที่ละเอียดลึกซึ้งขณะที่แนวรับของพวกเขาก็ยกระดับการเล่นเพื่อรับมือกับแนวรุกที่รุนแรงของลิเวอร์พูลโดยเฉพาะการใช้กองกลางที่ทำหน้าที่คอยปิดพื้นที่และช่วยดักทางการบุกกลับจากคู่แข่ง ลิเวอร์พูลของอาร์เน่สล็อตนั้นยังคงมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น จากสไตล์การบุกดุดันและรวดเร็วพวกเขาชื่นชอบการเล่นที่เน้นพละกำลังและความเร็วแทคติกการบุกที่เปลี่ยนไปด้วยพลังของลิเวอร์พูลมีทั้งการเปิดบอลจากข้างสนามและการเจาะผ่านกองหลังคู่แข่งในจังหวะที่สอดคล้องกันทำให้ทีมคู่แข่งต้องรับมืออย่างหนักแนวรับของลิเวอร์พูลที่มีความเสถียรนั้นก็ค่อนข้างจะเข้มแข็งโดยเฉพาะความร่วมมือระหว่างผู้รักษาประตูและกองหลังที่มีการติดต่อประสานงานที่ดี ในแง่ของการเล่นนอกบ้านลิเวอร์พูลมีความเชื่อมั่นสูงและเกมนี้ก็น่าจะเป็นการประที่เต็มไปด้วยการท้าทายระหว่างเกมรุกที่รวดเร็วของพวกเขากับเกมรับที่รัดกุมของอาร์เซน่อล การวิเคราะห์เชิงแทคติก การเจอกันของทั้งสองทีมในครั้งนี้คาดว่าจะเป็นการต่อสู้ระหว่างกลยุทธ์การเล่นที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน ฝั่งอาร์เซน่อลที่มีเกมรับเป็นจุดเด่น จะใช้วิธีการเน้นการครองบอลและสร้างโอกาส จากการตั้งเกมอย่างใจเย็นในขณะที่ลิเวอร์พูล จะพยายามสร้างความกดดันตั้งแต่แดนกลางและใช้ความรวดเร็วของผู้เล่นในการเปิดเกมบุกไปยังแดนคู่แข่งนี่อาจทำให้อาร์เซน่อลต้องรับมือกับจังหวะการเล่นที่รวดเร็วของลิเวอร์พูลอย่างเข้มงวดซึ่งหมายถึงการที่กองหลังและกองกลางของอาร์เซน่อลต้องช่วยกันมากเป็นพิเศษ เกมนี้อาจจะขึ้นอยู่กับว่าทีมไหนสามารถใช้พื้นที่ในแดนคู่แข่งได้ดีกว่าอาร์เซน่อลต้องการควบคุมจังหวะเกมและป้องกันการเปิดเกมของลิเวอร์พูลขณะที่ลิเวอร์พูลจะเน้นการท้าทายเกมรับของอาร์เซน่อลด้วยการเจาะผ่านแนวรับและพยายามทำประตูอย่างรวดเร็ว โอกาสและความน่าจะเป็น ลิเวอร์พูลที่มีฟอร์มการเล่นที่แข็งแกร่งน่าจะได้เปรียบเล็กน้อยในด้านเกมรุกแต่เกมนี้เป็นการแข่งที่สนามของอาร์เซน่อลซึ่งพวกเขามีสถิติการเล่นในบ้านที่ยอดเยี่ยม ดังนั้นจึงไม่ง่ายเลยที่ลิเวอร์พูลจะบุกเข้ามาเก็บสามแต้มออกไปอย่างสบายๆอีก ทั้งด้วยการวางแผนเกมที่รอบคอบของมิเกลอาร์เตต้าอาร์เซนอลก็น่าจะสามารถใช้การเล่นในบ้านให้เป็นประโยชน์ในการป้องกันและสร้างสรรค์เกมบุกที่เฉียบขาด ความเป็นไปได้ในเกมนี้คือการที่ทั้งสองทีมจะมุ่งหน้าสู้กันอย่างเข้มข้น และผลลัพธ์อาจจะออกมาในรูปแบบที่ต่างฝ่ายต่างมีโอกาสทำประตูหากอาร์เซนอลสามารถต้านเกมบุกของลิเวอร์พูลไว้ได้พวกเขาก็มีโอกาสสูงที่จะสร้างสรรค์โอกาสในจังหวะสวนกลับและทำประตูได้ โอกาสชนะของอาร์เซนอล สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสเสมอ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสชนะของลิเวอร์พูล สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์